สวัสดีพี่น้อง สวัสดีตอนเช้าๆพี่น้องเอ๋ย งานเลี้ยงย่อมมีการเลิกลา เหลือไว้แต่ความเสีย เสียหาย <laughs> โอ้ย เมื่อยครับพี่น้องเอ๋ย ตื่นเช้ามาเก็บกวาดค่ะ เมื่อคืนนี่ก็ม่วนกันฮอดห้าทุ่มพี่น้อง ก็เลิกก็ลากัน มาเบิ่ง มาเบิ่งความเสียหายนะคะ ว่าเบิดกันเท่าไหร่เมื่อคืนนี้ ตอนนี้รัดก็ตื่นมากำลังพากันเก็บค่ะ อันนี้ อันนี้คือเหลือ สองลังแปดขวดค่ะ อันนี้คือหมด แปดค่ะ เบิดแปดพี่น้องเอ๋ย แสดงว่ากินบ่ค่อยเก่งปานใด เจพลาก็กลับตั้งแต่ประมาณหกโมงเพิ่นกลับหกโมงกว่าๆทุ่มเกือบทุ่มนี่แหละ เจอำมาลาก็กลับสองทุ่มครึ่ง ก็เหลือแต่เจสีบ่าวเอื้อ เจเจี๊ยบสาวลอย บ่าวแป๊บ แล้วก็ลูกหลานในเฮือน แต่พอดึกๆมาเพิ่นก็แยกย้ายไปหาหมู่เพิ่น ก็เหลือแต่เจสีเจเจี๊ยบบ่าวเอื้อ แล้วก็ว่าสิพากันนอน แต่ทุกเพิ่นก็บ่ได้มานอนมื้อ มื้อคืนนี่ เพิ่นก็ลงไปหาหมู่เพิ่น แต่เจสีนอนหูเมื่อมาตีสี่ ได้ยินเสียงกระเทยเฒ่าฮ้อง อีสี ลุกไปใส่บาตรว่ะ แสดงว่านางฮ้องก็มาวังตีสี่นี่พี่น้องเอ้ย ความเอาของนางนางว่าสิไปอัน งานแต่งหลานว่ะ นี่ก็สิมาทำความสะอาดก็พี่น้องเอ้ย เหม็นเน่าอื้อๆอยู่ ห้องก็รกๆ แล้วก็สิได้มาไล่คิดหวยให้เขาเมื่อคืนเนี่ย โอ้ย ก็จะเป็นจังบุญอีกพี่น้องเอ้ย พอสิได้ค่าเบียร์เติมเมื่อคืนนี่ก็ได้ สิได้ค่าเบียร์เติม เสียดายพี่น้องเอ้ย นี่สิพาให้ไปเบิ่งบ้านเลขที่เจซีบ้าน ออกฮานอย พิเศษตรงๆเลย เสียดายมันออกสู่ปีพี่น้อง ฮะ ออกสองสองหกเต็มๆเลยเมื่อคืนนี่พี่น้อง เสียดายแฮงแฮงว่าวตายซื่อๆแต่ก็ยังดีนะ ยังไปซื้อไอ้หน่วยที่สิบห้า สิบห้านี่ก็ค่อยสิเป็นเลขหนูพี่น้อง เจซีก็เลยซื้อเบิดน้ำเลขหนูนี่สิบห้า ห้าห้าเก้าห้า ถือหวยลาวเมื่อคืนพ่อได้ค่าเบียร์เพิ่มนะครับพี่น้องเอ้ย <laughs> เฮ้ยก็เป็นจังบุญอยู่ค่ะ เกือบแม่นสโมบ่ถือจักกีบจักบาท ทางหน้าบ้านก็สิมีขยงขยะก็สิมาหาเก็บขยงขยะกับมันพี่น้อง ก็สิมาคิดหวยให้เพิ่นต่อ เฮ้ย ตอนนี้ก็เจ็ดโมงแล้วพี่น้องเอ๋ย ค่าใช้จ่ายในงานปีนี้ก็คือสิบ่หลายปานใด เพราะว่าเบิดบ่ฮอดสิบล้านพี่น้องเอ๋ย แต่ว่ากระบวกอย่างอื่นก็สิหลายอยู่ <laughs> งัวก็ยังบ่ทันได้ออกคอกซ้ำ หาเอางัวออกคอกอีกซะก่อน ผักหญ้าเพิ่นก็ยังบ่ทันได้หดซะบ่จัก สายยางยังคากันอ่างย่างอยู่ <coughs> เจ๊พลากับเมื่อไว้งานนี่มีผู้ชายมาหลานเพิ่นมาแล้วก็เพิ่นก็เมื่อพร้อม เจซีกับเขานอนหาทุ่ม ตื่นมาเจ็ดโมงแล้ว เจ็ดโมงกว่าแล้ว เฮ้ย มันเมื่อย แต่แถวบางบ้านเขาเจ้าคือสิกินแจ้ง โดยเฉพาะพวกทีมงานที่เจเฒ่าไปเฮือนเขา อ้าว โตนป้าลูกเลยบ่คะ นางอันนั้นก็ได้ออกลูกแล้ว เอ้ย ออกลูกเลย ว้าย แล่นแซวๆอยู่ เดี๋ยวจักโต แม่ก็แฮ่แฮ่คืออยากตายนี่ ยังออกบ่เบิดซ้ำ ยังสี่หน่วย ลูกยังออกบ่เบิด ขึ้นมาฟักให้มันเบิดก่อนนี่ นี่ออกอยู่ได้อนี่ ยังควบควบอยู่ อีกสาม ขายห้างห้างหนึ่งเลย ยังจังว่าแห่กระดอกกระเดียบ่ เกิดลูกออกมาเท่าไรก็บ่ได้ได้จักเทื่อ เสียเบิด บ่ได้ไปตัดเสียแตกโอ้ยมาพี่น้องเอ้ย มาเก็บกวาดซะก่อนนะคะ ตอนกินกระมวลเมามันค่ะ แขกเลือกกันหลายหลายเต็มเฮือนเต็มซาน แต่ว่าตื่นเช้ามา แต่ความอัน แต่ความหกเหลือถิ่มไว้ให้นะคะ แต่คำว่าโควิดนะคนเฮือนเจสีหลายกว่านี้พี่น้องเอ้ย อันนี้ ไผกะ บ่ได้มา บุญบ้านกะสว่าบุญเฮือนไผเฮือนมันเอาโลด บ่มีอันครบงาน ในวัดในว่ากับเมียกินซิม นอกจากเป็นแต่ในเฮือนไผเฮือนมัน พากันกินฉลองกัน โอ้ยเน่าแล้ว สักนะคะ ทำไมมันโหด เน่าอีกแล้วเน่า ค่ะ ส้นสูงค่ะ ใส่มาทำไมคะ ใส่มาแล้วก็มาเอาของฉันไปใส่ค่ะ ยายแก่นะคะ ขึ้นมาส่งด้วย แล้วก็มาเอาของเธอไป ฉันใส่ไม่ได้ค่ะ มันเจ็บเท้า ใส่หลอด ตอนกินอยู่ในหนีนะ บอกว่ากูอยากเมื่อสูกูอยากเมื่อนอน พี่ว่าพื้นนางเลยนะคะ เผานางเขาก่อนค่ะ มื้ออื่นงานหลานกูกูต้องไปนะ แต่บ่ฮู้นางไปได้หรือบ่หรือนอกจากว่านางเลยมาแล้วนางสิไปเลยพี่น้องเอ้ย เพราะว่าตีสี่เจสีหูเมือขึ้นมาได้ยินเสียงแว่วๆอยู่ สงสัยกับเบาเอื้อ อีสี ลูกไปใส่บาตรนางว่าแต่ว่านางขี่รถเมื่อทางนี้ นางก็มาป๊าดนางแจ้ง นางเก่งค่ะ เจสีกับเมื่อคืนเนี่ย หมู่โทรไปอยู่แต่บ่ไปค่ะ เมื่อย เพราะว่าตื่นมาก็ต้อง มาทำความสะอาด มาเก็บมากวาด แล้วก็จะได้ไล่คิดไว้ให้เพื่อนต่ออีกนะคะ ก็เลยไม่ไปค่ะ ไม่ไหวค่ะ เพราะว่าเมื่อวานก็ตื่นเช้าแล้วนะพี่น้องเอ้ย ตื่นตั้งแต่ตีสี่ เตรียมของ ไปได้รับกัน พี่สะใภ้มาขายเนื้อขายสิ่ง อยู่ในกลางมา เดี๋ยวสิมาถูสักกันนะคะจังหน่อยก็ถูไว้เป็น น้ำยามีบ่บุเซอ โอ้ยหลานตื่นไปลาแก้วให้พี่น้องเอ้ย
สวัสดีพี่น้อง
เหลือแต่ ความหกเหือค่ะ ยังคือว่ามือแต่ เหลือแต่ความหกเหือค่ะ แต่ว่าส่วนหนึ่งน่ะเพิ่นล้างไปแล้วแต่มือ วานเมื่อคืน เหลือแต่แก้วเดี๋ยวลงมาเก็บเอื้อยก็ตื่นมาไปใส่บาตรแล้วค่ะเจซีตื่นมาทันแล้วค่ะไปใส่บาตรตื่นมาก็เจ็ดโมงเลย สิมาเอาอันนี้ไปถูห้องซะก่อนมันเหม็นอับเหม็นกลิ่นเบียร์นะคะ ทำความสะอาดเสร็จแล้วก็สิมา คิดหวยให้เพิ่นต่อพี่น้องเอ้ย สามหวยเลย โอ้ยอยากเป็นงานเลี้ยงลานเลยงานบุญกันจบไปด้วยดีค่ะพี่น้องค่ะ แต่ยังที่บ่ทันเรียบร้อยก็คือหนี้สินนะคะ ค่าเหล้าค่าเบียร์ค่ากระปุ้นข้าวปาด ที่เส้นไว้ มันก็สิมานำ จ่ายนะคะ ได้จังใดกะขอบคุณหลายๆหมู่เพื่อนประสุขุสุคนที่มา ค้ำคูณนะคะ บุญบ้านเจซีกะม่วนแต่กะบ่ได้อยู่ฮอด แจ้งดอกค่ะ เพราะว่า ไปกับมีงานเจวราก็มีแบบแขกผู้ใหญ่เพิ่นแบบว่าเชิญมีงานอยู่ทางบ้านเพิ่นเพิ่นก็กลับก่อน เจวราก็ต้องไปส่งเบาเป้มื้อนี้เบาเป้ก็สิได้เมื่อแล้วพี่น้องเลย <coughs> กะหวานเวอร์นะคะ พี่น้องหวานเวอร์ <laughs> ขณะนี้บ่มีผู้ใดหวานเกินอำมาลาแล้วค่ะ นางไม่ได้ดื่มนะคะ เมื่อวานนางก็จิบๆค่ะ นางเซฟเจ้าของค่ะคุณมือนี่ค่ะ นางยันลุกค่ะคันนางเมามากเนี่ยนางยันลุก <laughs> นางยันบ่ได้ซ้ำเศร้าค่ะนางก็เลยเฝ้าเมื่อเอาดอกมือใดค่ะเมื่อวานก็สองทุ่มครึ่งนางก็มื้อค่ะ แล้วมื้อนี้เพิ่นว่าคือสิขึ้นไปส่งแล้วบ่จักว่าเจ็ดโมงเราสิขึ้นไปส่งบ่เป้แล้ว แต่ก็บ่ฮู้อีกจักมื้อก็สิได้มาหากันอีกนะคะ ที่แรกก็ตั้งใจกันว่า <coughs> มีโอกาสก็อยากไปอันเที่ยวบ้านบ่เป้เนาะว่าแต่พอถามว่าโอ้ยบ้านเฒ่าพี่แต่ผีปอบ <laughs> โอ้ยเจสีกะฉันบ่ไปนะคะ <laughs> เจสีให้ก็เป็นคนควันอ่อนพี่น้องเอ้ยแต่เรื่องแนวตาบ่เห็นนะบ่ได้ค่ะบ่อยากไป อีกอย่างหนึ่งคันไปต่างแดนต่างบ้านต่างเมือง คือไปทางบางเมืองเพิ่นเนี่ยมันก็สิแบบว่าก็หลายนะพี่น้องเอ้ยแนวตาบ่เห็นกะก็แล้วแต่ความเชื่อนะคะ แต่ว่าเจสีนี่เชื่อค่ะ เพราะว่าแนวตาบ่เห็นนี่กันนอนมาแล้วก็แปลงแงงนะคะ เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็เก็บภาพบรรยากาศไว้ซ้ำนี้แหละพี่น้องค่ะค่าเสียหายกับสีตกอยู่แล้วล่าเกือบ <laughs> พลาดนั่นแหละค่ะ ประมาณนี้แหละค่ะ ขอขอดใส่ค่ะบ่มีกะเฮ็ดอะไรค่ะ ถ้าหมู่มากกับบ่มีแนวให้หมู่กินมาบ่มีแนวเลี้ยงหมู่กะบ่มีหมู่มานะคะ <laughs> มีบ่มีก็ต้องหามาให้หมู่กินค่ะ สุดท้ายกะอาหารน้ำจ่ายค่ะมื้อนี้ แต่ก็บ่หลายดอกค่ะ เพราะว่าจ่ายไปนำแล้ว มีอ้ายเพิ่นก็ซอยนำ จะได้ก็อย่าลืมเข้ามาเป็นกำลังใจให้เจ้ศรีคนงามที่มาล่ามกำใหญ่เด้อค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ก็คือสิบ่ได้ไปไสแล้วค่ะพักผ่อนค่ะเอาเป็นว่าพักผ่อนนะคะเพราะว่าเมื่อยกับหมู่บ้านนี่ก็ตื่นแต่เช้าแต่ดึกแล้วก็จนห้าทุ่มเมื่อคืนนี้เจสีนอนประมาณห้าทุ่มแต่พวกหญิงข่าวนี่บ่ฮู้นะคะมื้อนี้ถ้าเบิ่งค่ะว่านางสิมีคลิปลงบ่หรือว่านางมาแล้วนางสิไปงานแต่งอันหลานนางเลยนางว่านะคะเดี๋ยวก็ติดตามนะพี่น้องค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะพี่น้องเด้อ สวัสดีค่ะ